นี่นะครับวันนี้นะครับเราก็จะเดินทางมาที่ แม่กลองนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ ผมจะเดินทางไปไหนบ้างนะครับ รวมถึง มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ ของดีที่เด็ดกลับบ้านหรือเปล่านะครับ ใน สถานการณ์ยุคโควิด -19 แบบนี้นะครับขณะนี้เราก็ถึงวัดหลวงพ่อบ้านแหลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับ ชาวสมุทรสงครามหรือแม่กลองนั่นเองครับผม ก่อนจะไปซื้อพระนะครับ ตอนนี้เราก็มาเอาฤกษ์เอาชัยที่การกราบสักการะบูชาหลวงพ่อวัดบ้านแหลมกันเลยครับผม ผมก็ เคารพและศรัทธามากครับ นี่ก็ ของติดตัวอยู่ตลอดนะครับ เป็นพระ ประจำจังหวัดนะครับ บ้านเกิดนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ของติดตัวตลอดนะครับหลวงพ่อบ้านแหลม ก็ ใครที่อยากจะมา ขอพรนะครับ หรือว่ามาบนบานศาลกล่าวนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับใส่แมสมาด้วยนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนครับ หลวงพ่อดังมากครับ ดังน้ำมนต์นะครับ ซึ่งสมัยยุคก่อนนะครับ เรื่อง อาหิวาตกโรคนะครับเขาก็เอาน้ำมนต์จากวัดบ้านแหลมเนี่ยครับ ไปดื่มไปอาบไปพรมกันนะครับ ก็ทำให้ หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะเดินทางมาเอาน้ำมนต์ก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ ในยุคโรคระบาดนะครับ ในครั้งอดีตกาลนะครับ ที่โรคหาระบาดนะครับ ก็มีพระเกจินะครับ ได้เข้ามาปลูกเสกในพระอุโบสถวัดบ้านแหลมแห่งนี้นะครับ ก็ได้นำน้ำมนต์นะครับ ไป ประพรมหรือว่านำไปอาบนำไปกินนะครับ ก็ทำให้ หายจาก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ จนมีบันทึกและโดยมีจารึกไว้เลยนะครับ เมื่อครั้งอดีตสมัยก่อนตอนที่โรคหาระบาดนะครับ แล้วก็นำไปดื่มไปกิน แล้วก็หายจาก เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเดินทางวัดบ้านแหลม ก็สามารถมาเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้นะครับ ก็ สุดยอดจริงๆครับผมเดี๋ยวผมปรับพรมน้ำมนต์ก่อน เอาเรื่องเอาชัยความเฮงก่อนนะครับ ครับ ขณะนี้นะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ ร้านพักพวกนะครับ ใน จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ หรือเมืองแม่กลองนั่นเองครับ เราดูนะครับว่า วันนี้ จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นทีเด็ดนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยนะครับ <laughs> ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เพราะว่า อะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมเนี่ยมาเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าผมจะมาถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองวางกันดีก่อน ก็นี่ครับก็ อีลุงตุงนางนะครับตกไปที่ 50,000 กว่านะครับ ก็ถ้าเผื่อ FC ผมนะ ที่อยู่ทางประจวบก็ดี ทางหัวหินเพชรบุรีก็ดีนะครับ ถ้าอยากจะนำพระมาให้ อาจารย์เบิ้ลเมืองสามน้ำหรือว่าเมืองแม่กลองนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ที่ ตรงนี้เป็นอยู่ในซอยวัดปากลัดหรือว่าซอยหลวงพ่อเอี่ยมวัดปากลัดนะครับ ถ้าเข้ามาจากถนนนอกคือถนนพระราม2ก็วิ่งเข้ามาจะเจอปั๊มปตท.ผ่านหน้ามานิดนึงก็จะเข้าซอยวัดปากลัดร้านอยู่ซ้ายมือประมาณ200 เมตรนะครับ ก็ถ้าเผื่อท่านใดที่อยากจะ ให้เช่าบูชาก็สามารถ มาได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะครับ 20,000 30,000 40,000 อันนี้ต้องตัดออกครับ 59,000 บาทนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าพระวันนี้อะไรบ้างครับ ก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปก หลวงพ่อเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยานะครับ แล้วก็ หลวงพ่อกลวยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเนื้อเงินนะครับ วัดอินนะครับ วัดอินวิหารที่ หลวงสมเด็จโตอยู่นะครับ แล้วก็พระชัยวรพิษนะครับ แล้วก็วัดท้ายวัดกลางตลาดภูนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้เป็น ท่ากระดานน้อยสู่ศาลเจ้านะครับ อันนี้เลย อันนี้หลักอันเดียวคือเป็นหลวงพ่อแก้ว
เนี่ย
ออกวัด วัดเขาอีโก้นะครับโอ้โหแค่นี้ครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าวันนี้ผมจะเดินทางไปไหนอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเผื่อท่านใดมีพระ ในยุคโควิดแบบนี้ถ้าเผื่ออยู่ทางประจวบก็ดีหรืออยู่ทางใต้นะที่จะขึ้นมากรุงเทพเนี่ย แวะที่แม่กลองให้ อาจารย์เบิ้ลเมืองสามน้ำดูได้ครับนี่เบอร์โทรนี่ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะไปไหนต่อครับผม นี่เราก็จะเดินทางมา ไหว้ ปู่เวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬามณีนะครับ เพิ่งมาถึงครับหลวงพ่อ ก็วันนี้นะครับก็ มาเจอหลวงพ่อมหาสุศักดิ์โดยบังเอิญนะครับนี่ก็มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อเนื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เดิมทีนะครับเป็นที่ที่หลวงพ่อ ได้ อยู่หรือว่าได้จำวัดนะพี่นะ ได้นั่งรับแขกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นรูปเมื่อสมัยที่ตอนหลวงพ่อมีชีวิตนะครับที่ได้นั่งอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแช่ม วัดจุฬามณีนะครับอดีตเจ้าวาดวัดจุฬามณีนะครับก่อนหลวงพ่อเนื่องนะครับเขาบอกเขาว่ากันว่าเป็นอาจารย์หลวงพ่อเนื่องด้วยนะครับแล้วท่านนะครับยังมีวิชาอาคมเก่งทางด้านโหราศาสตร์อีกนะครับโบราณเขากล่าวไว้อย่างนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับหลวงพ่อเนื่องแห่งวัดจุฬามณีนะครับ รับทรัพย์นะครับก็ผู้ใดพบเห็นนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับทรัพย์มากมีทวีคูณเลยนะครับผม ก็พอดีนะครับขับรถผ่านมาตรง ร้านข้าวต้มตรงแถวนี้เรียกวัดอะไรวัดตึกว่า วัดตึกนะ มาเจอคุณลุงวิชัยหรือที่เล่นชื่อชัยครับฝนก็ตกด้วยขายไม่ดี มาเจอผมก็ให้นับลุงนับเลยมะม่วงเอาหมดเลยเดี๋ยวลุงจะได้กลับบ้านเร็วๆคุณลุงอายุ88แล้วด้วยแต่ยังขยันทำมาหากินขนาดนี้เราต้องช่วยกันก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเผื่อใครเจอลุงวิชัยนะครับที่เห็นผ่านไปผ่านมาตรงย่าน ตรงนี้ในคลองถมนะคลองถมวัดตึกเนี่ยนะจนถึงปากคลองตลาดนะครับมาเหมามาอุดหนุนลุงเขาได้นะลุง วิชัยนะอายุ88ปีแล้วครับ ก็สามารถที่จะมาช่วยลุงอุดหนุนได้วันนี้ผมก็ อาจจะช่วยแก้ไขลุงได้เป็นวันหนึ่งนะไม่ต้องเหนื่อยฝนตกด้วยนะครับ ครับลุงครับครับลุงครับครับ ครับ นี่ก็ คือเป็นการช่วยกันได้เป็นครั้งคราวนะครับ ก็มาเจอลุงเขาแล้วเห็น ฝนตกจริงๆนะครับนี่ดูนะครับ พื้นถนนยังเปียกอยู่เลยนะครับ ก็เห็นใจกันนะครับ แล้วลุงแกก็อายุ เยอะแล้วด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะ นำไปแจกต่อไปนะครับผม อนุโมทนาสาธุครับผม